สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามารับชมงานเทคอนกรีตคานชั้นหนึ่งครับ หลังจากที่เราตรวจสอบแบบค้ำยันด้านข้างหรือ เหล็ก เสริมนะครับ แล้วก็ ไม้ที่รับไปแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ถึงขั้นตอนในการเทคอนกรีตครับรถปูนก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะงาน หล่อคอนกรีตลงในแบบที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศครับ วันนี้ก็สู้กันยาวๆครับสำหรับ งานเทคอนกรีตของเราวันนี้นะครับ เราจะเทโซนด้านหลังก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ แบ่งเป็นโซนเทด้านหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าด้านหลังก็จะมีความยาวมาก นะครับ เพราะว่ารถเข้าได้ข้างเดียวนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเทตั้งแต่ ด้านหลังก่อนนะครับ โซนห้องครัวแล้วก็โซน ห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นโซนห้องน้ำที่ผมพูดเอาไว้นะครับ โซนนี้ก็จะ เทไม่เต็มแบบนะครับ เพื่อที่เราจะทำการ สอดเหล็กด้วยนะครับ เราลงจากเนื้อเหล็กลงไปก็ประมาณหกเซนนะครับ แต่ถ้าลงจากผิวที่รอคอนกรีตเซตแล้วเราจะลงไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนครึ่งหรือสิบเซนนะครับ โดยประมาณให้เราสอดเหล็กแล้วก็รอ แผ่นพื้นวางบนดินให้ได้สิบเซนนะครับ ตามที่วิศวกรออกแบบเอาไว้นะครับ คอนกรีตของเราครับ เราก็ผสมน้ำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ถึงสลัมจะได้แล้วนะครับ เราก็ต้องผสมน้ำนิดนึงเพื่อที่ให้คอนกรีตมันไหลลงในตัวแบบเราได้นะครับ ไม่ทำให้คอนกรีตเราเป็นโพรงนะครับ เวลาเราแกะแบบออกมานะครับ อย่างที่นาเรียบทำตอนนี้นะครับ เราก็ให้สลัมอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง นะครับ ถ้าสลัมอยู่ที่เจ็ดเซนครึ่งนั้นมันไม่ไหลแน่นอนนะครับ แล้วมันก็จะตั้งแล้วก็จะเป็นโพรงนะครับ การสูญเสียความแข็งแรงก็มีมากนะครับ อาจจะทำให้คอนกรีตของเรา เกิด ความชื้นเข้าไปสัมผัสกับตัวเหล็กทำให้เป็นสนิมได้นะครับ นี่ก็พึงระวังเราไว้นะครับ คุณ ผู้ควบคุมงานก็อย่าไป เน้นแค่ตัวคอนกรีตต้องได้เจ็ดเซนครึ่งเจ็ดเซนครึ่งนะครับ มันไม่ถูกนะครับทำไมก็ได้นะครับ ก็ไม่ให้มันเกิน วิชาการไปหน่อยก็คือให้มันไหลนะครับ ให้มันไหลลงในแบบให้ได้ เพียงแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมันแข็งแบบตั้งได้เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ถ้าแบบคุณแบบเอาให้แบบแข็งเป๊กเลยนะครับ ตั้งได้เลยสลัมคอนกรีตโอเคเลยนะครับ มันได้ครับตามวิชาการมันได้แต่มันมันมันไม่เข้าแบบนะครับ มันมันหล่อไม่ได้นะครับ มันไม่ไหลนะครับ อ่า มันไม่ไหลนะครับ ฝากความรู้ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ เทโซนด้านข้างบ้านด้านนู้นเสร็จแล้วนะครับ รอโซนด้านกลางบ้านแล้วก็ออกไปโซนหน้าบ้านนะครับ ที่เห็น เหลือเหล็กไว้แบบนี้นะครับเราเอาไว้เพื่อที่จะทำการ สอดเหล็กนะครับ สอดเหล็กเพื่อที่จะเท พื้นหล่อในที่นะครับ เป็น เป็นโซนห้องน้ำครับ ก็จะมีโซนหน้าบ้านนะครับโซนหน้าบ้านอีกหนึ่งโซนนะครับที่เราต้อง เหลือเหล็กเอาไว้นะครับ ตอนนี้กำลังกำลังย้ายรางครับ ย้ายรางกัน
เดี๋ยวต้องแก้ออกก่อน มันไปยาก ตั้งออกไปก็ตั้งยากเพียงลง
บรรยากาศเทคอนกรีตคานครับสำหรับวันนี้นะครับ อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ
ไม่ต้องมาก เอาเลยไปก่อนเดียว เลยไปทางไว้เกียบก่อน เลยไปก่อนเลยไปก่อน
ตอนนี้ก็ เทโซนกลางบ้านครับ
น้ำได้เบล
เดี๋ยวเอาใส่ในกระบะไว้ก่อนนะครับใช้คนในการเทจะง่ายกว่าเอารางไป ไว้ที่ปากคานนะครับ ผมจะจงลงจุดเดียวครับพอ คอนกรีตเรา มันเหนืดนะมันไม่ไหลนะครับ โซนโฮ โซนเสาสร้างเมกเอาเต็มเต็มเลยเอามันหล่นออกไป งานเทคอนกรีตครับเทกับ อากาศร้อนๆนะครับ นี่ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับสำหรับคานตัวกลางนะครับ โซนด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือโซนหน้าบ้านครับโซนนี้นะครับ ที่มันก็ไปเทโซนหน้าบ้านนะครับ เทโซนหน้าบ้านให้มันเต็มนะครับพอไล่มันเต็มแล้วมันก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับไล่ไล่ไล่ตามคานมานะครับ เดี๋ยวคอนกรีตก็บล็อกกันเองนะครับเพราะมันเป็นคอนกรีตสดแล้วเป็นคอนกรีตที่อยู่ในเนื้อเดียวกันนะครับ อยู่ในเนื้อเดียวกันนะครับ นี่เทเสร็จครับรอมาปาดหน้านะครับนี่ รอปาดหน้า โซนหน้าบ้านนี้ก็จะเป็น คาน คานหักหักข้างละเมตรนะครับเพราะว่าเป็นเหลี่ยมนะครับ เนี่ยคานมันจะหักเป็นเหลี่ยมนะครับ นี่เป็นโซนคานหน้าบ้านครับ นี่ก็จะเป็น เป็นเหลี่ยมมาเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงมาสองเมตรแล้วก็หักเข้าไปนะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เป็นหลังคาเหลี่ยมนะครับเป็นหลังคา เป็นแฉกนะครับเป็นแฉกอย่างนี้นะครับหลังคาจะมาอย่างนี้มาแบบนี้มาแบบนี้แบบนี้นะครับเป็นหนึ่งสองสามนะครับประมาณสามแฉกด้วยกันนะครับก็จะมีตะเข้อยู่สี่ตัวนะครับ โซนสุดท้ายครับโซนหน้าบ้านครับที่เราจะทำการเทคอนกรีตวันนี้นะครับ เอาใส่อีกก็ได้เนี่ย แม่นเอามาใส่อีกก็ได้ เอาใส่กระบะมาใส่
เอาอันไหลล่างไม้ไว้นั่น ล่างไม้ล่างนั่นล่างดิน
นี่
แล้วมันจะเดินหน้าไปก่อนเอาลงซื้อนี่
นี่ก็เป็นบรรยากาศงานเทคอนกรีตครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือโซนหน้าบ้านเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามารับชมและ ให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับ ไอ้ล่มไอ้ล่มส้นกลางเนี่ยเอาเต็มเลยนั่น อ่าพอ
แทงแทงแทง เอาในประคำเลยว่าเดี๋ยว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 พอแล้วพอแล้วเที่ยวเที่ยว พอพอหันมาใส่กระบะ เอากระบะได้กระบะได้
เดี๋ยวมาใส่กับบ้านนี่ไว้นี่
กระบะนี่น้ำ กระบะนี่ดึงออกมาเอายับไปพุ่น เราไปกองไล่เจ้าก่อน
นี่ก็เป็นงานเทคอนกรีตครับคอนกรีตชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ โซนหน้าบ้านนะครับ เหลือนิดนึงครับเราก็จะไปใส่ตามจุดที่ยังไม่เต็มนะครับ เรารอเช็คอีกทีนึงครับว่าจุดไหนไม่เต็มเราก็ไปใส่ให้มันเต็มนะครับ นี่ก็เป็น คลิปงานเทคอนกรีตนะครับคอนกรีตคานชั้นหนึ่งนะครับก็ขอฝาก คลิปดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความร้อนนะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมและทีมงานไว้ด้วยครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ